สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับครูแอมนะคะ ครูแอมจะมาแนะนำเรื่องการใช้งานแอปพลิเคชันสำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ของโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลานะคะสำหรับการใช้งานในโทรศัพท์มือถือ นักเรียนจะต้องมีแอปพลิเคชันดังต่อไปนี้นะคะ แอปแรกก็คือ Classroom นะคะ ซึ่งเป็นห้องเรียนออนไลน์นะคะ ไว้สำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งจะเป็นที่ที่ทำให้นักเรียนกับคุณครูประจำวิชามาเจอกันนะคะ และแอปที่ 2 ก็คือ Google Meet ค่ะ เป็นแอปสำหรับห้องประชุมออนไลน์นะคะ แอปพลิเคชันนี้ก็คือไว้พบกับคุณครูนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งเป็น video conference ทำให้นักเรียนและครูเนี่ยเห็นหน้ากันนะคะ คุยกัน อธิบายสามารถสอนกันแบบระบบออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็แอปที่ 3 ก็คือ Gmail นะคะ เป็นแอปสำหรับเก็บจดหมายนะคะ ไว้รับและส่งจดหมายนะคะสำหรับแอปที่ 4 นะคะก็คือ Google Drive นะคะ เป็นแอปไว้สำหรับเก็บข้อมูลไฟล์งานต่างๆนะคะ บนคลาวด์และแอปที่ 5 นะคะ เป็นแอป Google เอกสารนะคะ เอาไว้พิมพ์งานเอกสารนะคะนักเรียน ทีนี้มาดูวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่อไปนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะสำหรับมือถือที่ระบบปฏิบัติการ Android และ App Store นะคะสำหรับมือถือที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS ค่ะ โดยนะคะนักเรียนสามารถพิมพ์ที่ช่องค้นหาแอปได้เลยนะคะ ถ้าเป็น Classroom นักเรียนก็พิมพ์ว่า Classroom นะคะมันก็จะขึ้นว่า Google Classroom นะคะ โดยไอคอนจะเป็นสัญลักษณ์กระดานสีเขียวนะคะ แล้วก็มีรูปคน จากนั้นก็คลิกไปเลยนะคะนักเรียนสำหรับในเครื่องของครูมีคำว่าเปิด นั่นหมายความว่าครูได้ดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าของใครที่ยังไม่มีจะต้องไปกดปุ่มสีเขียว มันจะเขียนว่าติดตั้งนะคะ นักเรียนก็กดติดตั้งได้เลยค่ะสำหรับแอปที่ 2 นะคะ ก็คือ Google Meet นะคะ นักเรียนก็พิมพ์เลยค่ะว่า Meet นะคะ M E E T นะคะจะเป็น Google Meet นะคะ เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายคำพูดสีเขียว แล้วก็เป็นรูปวิดีโอนะคะ นักเรียนก็คลิกเลยสำหรับในเครื่องครูมีอยู่แล้วนะคะแอปพลิเคชันต่อไปก็คือ Gmail นะคะ Gmail นี่จะเป็นที่ไว้เก็บพวกจดหมายนะคะจะเป็นสัญลักษณ์จดหมายอย่างนี้นะคะ ขอบสีแดงนะคะ จดหมายสีขาวขอบสีแดงแล้วก็ของครูมีอยู่แล้วนะคะ ถ้าของใครไม่มีจะเป็นคำว่าติดตั้งให้นักเรียนคลิกติดตั้งที่ปุ่มสีเขียวนะคะแอปพลิเคชันต่อไปนะคะก็คือ Google Drive นะคะ เอาไว้เก็บเอกสารนะคะ งานของนักเรียนบนคลาวด์ นักเรียนก็พิมพ์ว่า Drive นะคะ นี่นะคะจะเป็นคำว่า Google Drive นะคะ ของครูมันติดตั้งแล้วนะคะ และแอปพลิเคชันสุดท้ายแอปพลิเคชันนี้นะคะจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ก็ถ้าเกิดมีก็ดีค่ะ เป็นแอปพลิเคชันเอาไว้ทำงานเอกสารนะคะ ก็คือ Google Doc นะคะ พิมพ์ว่า Doc นะคะGoogle เอกสารค่ะ ภาษาไทย Google เอกสารของครูมีอยู่แล้วนะคะนี่ของครูเขาให้อัปเดต ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อนักเรียนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะเข้าไปดูตารางเรียนนะคะ ของตนเองนะคะในเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ ก็คือ www.waranari.ac.th นะคะนักเรียน จากนั้นนะคะให้นักเรียนมาเลือกที่แถบข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็หัวข้อแรกเลยค่ะ ก็คือตารางเรียนภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 นะคะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปที่หัวข้อนี้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะพบกับตารางเรียนนะคะของทุกระดับชั้นนะคะ ยกเว้นตอนนี้ยกเว้นชั้นม.1 และม.4 นะคะ ซึ่งยังไม่มีนักเรียนเข้ามานะคะ ให้นักเรียนนะคะ คลิกไปที่ระดับชั้นของตัวเองนะคะ ซึ่งนะคะในที่นี้ครูจะยกตัวอย่างระดับชั้นมัธยมปีที่ 3 นะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ระดับชั้นมัธยมปีที่ 3 แล้วก็มันก็จะลิงก์ไปที่ไฟล์เอกสารนะคะ ที่เป็นตารางเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เลื่อนมาที่ห้องเรียนของตนเองนะคะ ในที่นี้นะคะ ครูจะเลื่อนมาที่ม.3/11 นะคะทีนี้นะคะ ในตารางเรียนของนักเรียนประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ดูวิชาแรกนะคะ วันจันทร์คาบที่ 1 บรรทัดแรกก็คือรหัสวิชานะคะ บรรทัดที่ 2 ก็คือชื่อคุณครูผู้สอนนะคะ และบรรทัดสุดท้ายนะคะ บรรทัดที่ 3 จะเป็นรหัสห้องเรียนนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องนำรหัสห้องเรียนทุกวิชานะคะ ไปกรอกข้อมูลไว้ใน Google Classroom นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเข้าไปพบกับคุณครูประจำวิชาได้นะคะค่ะสำหรับวิชาแรกนะคะที่เราจะเข้าห้องเรียนออนไลน์นะคะ จะเป็นของวันจันทร์คาบที่ 1 นะคะ วิชาสังคมของคุณครูสิริยานะคะ นักเรียนก็จดรหัสห้องเรียนไว้เลยนะคะ รหัสห้องเรียนของวิชานี้ก็คือ JOQ2O7F นะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนจดรหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนนะคะก็ต้องไปที่ Google Classroom นะคะ ไปที่แอปพลิเคชัน Google Classroom นะคะนักเรียน ทีนี้นักเรียนก่อนที่นักเรียนจะทำการเข้าห้องเรียนนะคะ เน้นย้ำนิดนึงนักเรียนจะต้องดูก่อนว่าอีเมลที่เข้าห้องเรียนนั้นเป็นอีเมลของเรา ที่เป็นของโรงเรียนหรือไม่นะคะ เพราะในมือถือนักเรียนจะมีอีเมลที่เป็นอีเมลส่วนตัว ดังนั้นนักเรียนจะต้องมาทำการตรวจสอบให้ ชัดเจนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยวิธีการตรวจสอบก็คือไปคลิกที่สัญลักษณ์ขีด3ขีดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็นักเรียนก็ดูที่อีเมล ในขณะนี้อีเมลที่ใช้ปัจจุบันก็คือของครูเนี่ยจะเป็นอีเมล @วรนารีนะคะ แต่เดี๋ยวครูจะเข้าในรูปแบบของนักเรียน ให้นักเรียนนะคะมาที่เมนูเพิ่มบัญชีอื่นนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์รูปคนแล้วก็เครื่องหมายบวกนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ชื่ออีเมลลงไปนะคะ ซึ่ง ในที่นี้จะเป็นของระดับม.3 นะคะ อีเมลจะขึ้นต้นด้วย ปีการศึกษา ซึ่งม.3 เข้าเรียนปี 61 นะคะ และตามด้วยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือมัธยมศึกษาตอนปลาย ถ้าเป็นม.ต้นจะเป็น 01 นะคะ ม.ปลาย 02 และตามด้วยรหัสประจำตัวนักเรียน 5 หลักนะคะ @waranari.ac.th นะคะ คลิกถัดไปนะคะ จากนั้นรหัสผ่านนะคะ ให้นักเรียนคลิกปุ่มเปิดตาไว้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่กรอกรหัสผ่านผิดพลาดนะคะ รหัสผ่านจะขึ้นต้นด้วยปีการศึกษานะคะ ตามด้วยม.ต้นหรือม.ปลายนะคะ ถ้าม.ต้นคือ 01 ม.ปลายคือ 02 นะคะ และตามด้วยเลขประจำตัวนักเรียน 5 หลักนะคะ @WCS นะคะ จากนั้นคลิกปุ่มถัดไป คลิกปุ่มยอมรับนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ต้องเลือก อีเมลนะคะ ที่เป็นอีเมลของโรงเรียนในที่นี้ครูจะเลือกอีเมลของณัฐกฤษ โชติช่วงนะคะ เมื่อเราเลือกอีเมลแล้วเราก็จะเจอห้องเรียนออนไลน์ของเรา นะคะ ให้นักเรียนนะคะไปคลิกที่สัญลักษณ์บวกนะคะ คลิกสัญลักษณ์บวกด้านขวามือ แล้วก็คลิกเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ ทีนี้รหัสชั้นเรียนก็คือเอามาจากตารางเรียนของนักเรียนเมื่อกี้ค่ะ ในที่นี้เมื่อกี้เราไปเอาวิชาสังคมนะคะ ของคุณครูศิริยาใช่ไหมคะ วิชาสังคม ก็จะเป็น J นะคะ OQ 2 นะคะ แล้วก็ O7F นะคะ เมื่อใส่รหัสชั้นเรียนเสร็จแล้วนะคะ รหัสชั้นเรียนของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 ตัวอักษรนะคะ นักเรียนต้องใส่ให้ครบทั้ง 7 ตัวอักษร เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ ด้านบนค่ะ ปุ่มเข้าร่วมสีน้ำเงิน คลิกปุ่มเข้าร่วมค่ะนักเรียน ตอนนี้นักเรียนก็จะเข้าเรียนห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูศิริยาได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ คุณครูศิริยาถ้าจะติดต่ออะไรกับนักเรียนก็จะติดต่อในห้องเรียนออนไลน์นี้นะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องคลิกเข้ามาดูในห้องเรียนออนไลน์นี้บ่อยๆนะคะ หรือนะคะ ถ้านักเรียนไม่ได้คลิกเข้ามาดูเนี่ยมันจะมีจดหมายแจ้งเตือนนะคะ ทางอีเมลก็คือเมื่อกี้เราได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Gmail ไว้แล้วนะคะ นักเรียน มันก็จะมาแจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน Gmail เวลาคุณครูเขาอัปโหลดเอกสารหรืออัปโหลดข้อมูลใหม่ๆเข้าไปนะคะ นักเรียนก็สามารถจะมาติดตามได้นะคะ ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ในสถานการณ์ที่ยังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือโควิด -19 นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็เรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนควรจะเข้าเรียนให้ตรงเวลาเนาะ เพราะว่าคุณครูทุกคนเนี่ยก็มีความตั้งใจในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนักเรียนนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะ ก็สามารถเขียนคำถามนะคะ ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วครูจะเข้ามาตอบคำถามให้สำหรับวันนี้นะคะ ครูแอมนะคะ ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย